สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะกระทรวงศึกษาธิการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนเรียนดีมีความสุขกลับมาเรียนอย่างมั่นใจเริ่มเทอมใหม่อย่างมีความสุขในส่วนของความคืบหน้าของการจัดซื้อแท็บเล็ตนั้นคาดว่าภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2568 ได้ใช้อย่างแน่นอนค่ะ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วยนายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการและคณะผู้บริหารของกระทรวงศึกษาธิการแถลงความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 เรียนดีมีความสุขกลับมาเรียนอย่างมั่นใจเริ่มเทอมใหม่อย่างมีความสุขซึ่งจะเปิดภาคเรียนในวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 เพื่อให้สถานศึกษาทุกแห่งดูแลและดำเนินการเตรียมความพร้อมรวมทั้งร่วมกันขับเคลื่อนนโยบายให้เกิดผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรมเพราะเราให้ความสำคัญกับการพัฒนาผู้เรียนทุกคนให้มีความรู้ความสามารถมีทักษะชีวิตและมีคุณธรรมจริยธรรมที่เหมาะสม พร้อมเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงของโลกได้อย่างมั่นใจมีการติดตามความพร้อมของสถานศึกษาในทุกมิติอาทิด้านความปลอดภัยหลักสูตรบุคลากรและการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับบริบทของประเทศค่ะ ทางด้านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าวันนี้ถือเป็นมิติใหม่ถือเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนซึ่งมีสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาและกรมส่งเสริมการเรียนรู้เข้าร่วมรับฟังแนวทางการดำเนินการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเรื่องหลักๆที่ร่วมพูดคุยกันคือ 1 ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ได้ร่วมกันดำเนินการในรอบปีการศึกษาที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นโครงการเรียนดีมีความสุขที่มีการขับเคลื่อนอย่างเป็นรูปธรรมมีการดำเนินการเกือบ 100% 2. เรื่องการจัดการเรียนการสอนผลการดำเนินการในด้านต่างๆเป็นไปในทิศทางที่ดี
ครับก็วันนี้เราก็เป็นมิติ อาจจะถือว่าเป็นมิติใหม่ก็ได้นะครับกระบวนการนะครับ วันนี้ก็มีการประชุมซักซ้อม ในการเปิดเทอมนะครับ ก็ จะประกอบนอกจากหน่วยงานทางการศึกษาของสพฐแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของอาชีวะสกรด้วยมาร่วมรับฟังในการดำเนินการมีศึกษาธิการจังหวัดด้วย มาร่วมดำเนินการมีรองภาค มีผู้ตรวจนะครับในมิติที่การศึกษาด้วยกันเพื่อจะได้การดำเนินการ มอบนโยบายหรือซักซ้อมนะครับในการเปิดภาคเรียนนี้ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น นะครับ เรื่องที่เราพูดคุยกันในการดำเนินการก็คงหนึ่งก็คงเป็นเรื่องในการขอบคุณ ในสิ่งต่างๆที่เราร่วมในการดำเนินการมา ในรอบปีการศึกษาที่ผ่านมานะครับ ซึ่งก็ถือว่ามีการดำเนินการที่ ในส่วนของรัฐมนตรีนะครับให้คะแนนดีเยี่ยม นะครับ มีการดำเนิน ในเรื่องโครงการ มีความสุขนะครับ ก็มีการดำเนินการขับเคลื่อนได้อย่างเป็นรูปธรรมในการดำเนินการณปัจจุบันนี้น่าจะเกือบ 100% แล้วนะครับ 100% นะครับ สิ่งที่เหลืออยู่นี่ก็คงเป็นเรื่องในกระบวนการที่อยู่ระหว่างการ จัดทำเท่านั้นเองนะครับ อาจจะมีการปรับปรุงอะไรต่างๆอยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับแต่คิดว่าเปิดเทอมแล้วก็คงมีความพร้อมทั้งหมด ในการดำเนินการนะครับ ส่วนเรื่องการจัดเรียนการสอน นะครับ ถ้า ทุกท่าน ดูนะครับ ก็คงเป็นเห็นในเรื่องของผลการประเมินต่างๆนะครับ ก็เป็นค่อนข้างดีนะครับ อย่างนี้ฟิสิกส์นะครับ เราก็อยู่ลำดับที่อยู่ต้นๆในกระบวนการถ้าดูในโลกในการประชาสัมพันธ์นะครับ ในการดำเนินการ แต่ อาจจะมี บางส่วนนะครับที่ คะแนนอาจจะคลาดเคลื่อนไปบ้างนะครับ ก็เป็นเรื่องในการวัดกระบวนการต่างๆ วันนี้เราก็ซักซ้อมกันนะครับ ก็มีผมมีท่านรัฐมนตรีช่วยผู้ช่วยรัฐมนตรีนะครับมาเติมเต็ม ในส่วนตรงนี้นอกจากในส่วนของสพฐเดียวตอนนี้ณปัจจุบันนี้ก็ เป็นท่านกยศนะครับเป็นมิติที่เราทำงานในเชิงบูรณาการกันมากขึ้น
ในส่วนของความคืบหน้าการเช่าซื้ออุปกรณ์การเรียนอาทิแท็บเล็ตโน้ตบุ๊กโครมบุ๊กเพื่อใช้ในโครงการเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาหรือ Anywhere Anytime นั้น ขณะนี้นะคะอยู่ระหว่างการจัดทำ TOR และรับฟังความคิดเห็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรอบที่ 2 ต้องดำเนินการอย่างโปร่งใสตรวจสอบได้ในกระบวนการ คาดว่าจะสามารถดำเนินการได้ทันเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2568
ไทย นะครับที่เราจะ
น่าจะประมาณเทอม2ได้ประมาณเทอม2ครับปัจจุบันนี้ ยังอยู่ในกระบวนการ จัดหาอยู่ นะครับตอนนี้เราทำประชาพิจารณ์อยู่รอบ2นะครับรอบ2ในกระบวนการขึ้นมานะครับ ในกระบวนการขึ้นมาเราก็ต้องทำให้มันโปร่งใส ตรวจสอบได้ในกระบวนการนะครับในการจัดหา แต่อยากยืนยันว่าในเรื่องของกระบวนการวัสดุอุปกรณ์นะครับสเปคเราจะเป็นสเปคที่ค่อนข้างสูง นะครับเพราะมันมีประสบการณ์ในที่ผ่านมาในกระบวนการนะครับ เราจะเน้นในเรื่องคุณภาพเป็นหลัก ใช้งานได้จริงในกระบวนการครับ